ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องไทยอีสานบ้านเฮานะครับผม สำหรับวันนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่น ยกย่อพี่น้องยกย่อ ยกย่อหน่อยนะครับ ทางลำปาวแล้วพี่น้อง นี่มาเบิ่งอีพ่อเพิ่นยกนะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศการยกย่อนะครับ ย่อหน่อยในช่วงน้ำ ไม่ฝนไม่นะครับก็เป็นน้ำที่สองแล้วพี่น้อง ถือกันอีกเนี่ยนี่ครับบาทแรกวางก็ลูกเลยโอ้คือปล่อยไปน้ำน้ำบาทนี้ นี่ครับ โอ้บาทแรก
อันนี้คือบาทละสี่กิโลไปเลยดิ
ธรรมดาดิดิโอ้
ออก YouTube แม่นบ่ เออ
เอามาเบิ่งกันนะอีพ่อเฮา บาทสองเป็นจังไดครับบาทสอง
นะ
โดดบ่เอ้าโดดอีกแล้วโดดอีกแล้วเอาเอาแล้วพี่น้อง อีกหลายบ่มึงกันนะ อ๋อบาทนี้ก็ถีบครับ ฮะ ปลาสบายก็ถีบเหี้ยพุ่นนะครับอุ้ย สุดยอดครับพี่น้อง
อืม
เอามาอีกแล้วอ้าวสามสี่ นี่ครับอู้ปลาขาวสวยแต่ใส่งามๆใส่งามใส่สวยครับพี่น้องนี่ สุดยอด
สอพอ
โอ้โดด ปลาปลาหนังมันเขาพอธรรมดา
เขา
เขากันมันบ่
มือก้อนนี่ก็ได้หาตัวอยู่ปลา
โอ้ปลาสวายเนี่ย เขาสะดุ้งน้อยนี่นะ
อ่า
<laughs> สร้างว่า
ได้หาตัว
โอ้เขาเส
เออปวดตาม
โอ้ดังหมุนเลยครับพี่น้องคน นะครับยก คนนะพี่น้อง โอ้ ถือคักคือกัน ยึบ จวดอีกบ่โดดโดดโดดคือเก่า พุ่นน่ะพี่น้อง สะอ่อนสะอ่อน นี่ครับ อันนี้คือยังบ่ทันถือปานใดเด้เพิ่นว่า อยู่พอว่าบ่ทันถือ <laughs> แต่ว่ามันถือนี่ห้วย บาทสี่ห้าโลว่าซั่น
โอ้คือว่าปลาเก๋เนี่ยครับ เออ
<laughs>
เออเปลี่ยนก็เปลี่ยนดอก
เออ เออเป็นไงพี่น้องอ้าวมาคือเก่าแล้วครับนี่ครับ ยกว่างยกว่างยกว่างก็ถือคือเก่านะครับโอ้ปลาขึ้นหลาย ขนาดว่าบ่บ่ขึ้นมันก็ยังถือนะครับนี่ นี่เพราะว่ามันบ่บ่ทันขึ้นว่าซั่น <laughs> โอ้ สุดยอดพี่น้อง โอ้ยโดด เอายกว่าเอาเรือมาเป็นไงพี่น้องเดี๋ยวเออ โดดโดดออก นี่ครับขนาดโดดออกพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอา ป๊าดโอ้สวรรค์น้ำเพิ่น นะครับสวรรค์ อันใดนี่เอาไปจังไดพ่อไปขายหรือเฮาไปเฮ็ด
เฮ็ดไปเฮ็ด
เฮ็ดปลาแดกบ่เฮ้จังได
เฮ็ดไปแห้งเฮ็ดปลาแดดเดียว
โอ้ปลาแดดเดียวเนาะ
ครับ
หาอยู่หากินพี่น้องนี่ครับ ได้มากกับเฮ็ดปลาแดดเดียวเฮ็ดปลาแดกไว้กิน
ปลา แต่ว่านี่คือบาทละสามโล
สวาย
ปลา
โอ้ปลาขาว บาทละสามโล โอ้สิได้เห็นบ่เนาะมื้อนี้เฮา
นั่งนั่งก็
เบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องสิได้เห็นปลาขาวบาทละสามโลบ่เฮามื้อนี้จวดบ่ตึ๊ดจึ๊ด อุ้ยถ้ามันบ่โดดออกพี่น้องเอ้ยอันนี้ขนาดมันโดดออกเด้นี่ นี่ขนาดมันโดดออก เอาเท่าที่ที่ได้นะครับเพราะมันเป็นสะดุ้งน้อยนะพี่น้องสะดุ้งน้อย อืมตอนนี้ก็ยกสะดุ้งใหญ่บ่ได้นะครับ สะดุ้งใหญ่ยกบ่ได้โอ้ได้บาทสองนะครับเกิน สองตัว
เฮ้อเฮ้อ
ยัง
เรียกวันนี้แหว่า
แหแหลืมเพิ่นใส่เสียกใส่แขน
โอ้ยอย่าพอได้แหเนาะ
ทีมแห ทีมแหวานแหลืมเอาสายกระไดคล้องแขนพี่น้อง เอา เอาฟ้าวก็มีบ่โอ้บ่ฟ้าวเด้ ได้อยู่ พอดีเรือมันแล่นผ่านเนาะมันก็ มันตื่น มันตื่นนะครับ
เอ๊ะคุณนายเขาเจ้ามาเลย คุณนาย รองเท้ามาเลย มาเลยไปไหน โอ้ยไปก่อนแล้ว
จวดอีกเอาพี่น้องลุ้นกันโอ้ยโดดออกสามสี่ โดดออกสี่ห้าตัวพี่น้องนี่ครับยังเหลือ ยังเหลือนะครับยังเหลือ โอ้มันโดดออกหลายขนาดปลากระได โอ้ มันบ่ทันมันเนาะมันสะดุ้งน้อย
อ้าวผมมาทางนี้บ้าน เข้าเข้าไปให้ลงทบาท
เออ โอ้ย
เข้าถือว่าท่านคือว่า
นั่นเองข้างหน้านะพ่อบ่คือบอกมัน
นี่เอา
เออขยับไปอีกขยับไปอีก
เฮ้ย มีมีดบ่
บ่
นี่นะ เขา
ก็สั่งก็เฮี้ยงกันไปนี่
บ่ได้หรอกขนาด
เนี่ยเราบ่สองคน
เนี่ยแล้ว
นี่คือนี่เนาะมึง เขาถือว่าหัน
ให้ลูกชายอยู่
ฮะ
ให้ลูกชายอยู่
มันคือเขา
เอาจวดป่ะจวดเอาโดดออกแล้วโดดสองสาม โอ้โดดออกพี่น้องขนาดโดดออกนี่นี่เอาเหลือหลายบ่เบิ่ง พูดนะขนาดโดดออก <laughs> โอ้ยเรามาสะอ่อนนะเกิดมาก็บ่เคยเห็นนะพี่น้อง <laughs> ยกสะดุ้ง ยกสะดุ้งยกย่อบ้านเฮาพี่น้อง เคยเห็นแต่ว่านเหีย นี่ครับ ผ่านไป ตอนนี้ โอ้ยเจ็ดแปดนาทีเองเนี่ยพี่น้องได้เหมือน สองสามโลแล้วบ่นี่
มาแต่เช้า พูดน่ะ แต่ของนอนอยู่จังไหนชนะ ของนอนอยู่จังไหน มาแต่ตีห้า
โอ้มันโดดออกเบิด มันบ่ทัน เอาเดือมากพี่น้องเขาบ่ รุ่นเอาออกสองสามสี่โอ้เอา สะออนพี่น้อง สะออนปลาโดด ท่านอยู่สามตัวพี่น้องท่านอยู่สามตัวเอาปลายังพอนั่นตัวนึง
ปลาแซ่บ
ปลาแบบที่ไปหาเบิ่งกันนะ
ปลาแซ่บกูมู
นี่บ่
แต่ว่าข้าวเผาเลย
โอ้เอาเบิ่งตัวชัดๆพี่น้องปลายังก่อพ่อ
ปลาแปบ
ปลาแปบเนาะเออ แซ่บว่าซั่นนี่พ่อเพิ่นว่าแซ่บ นะครับ อืม ถ้าเกิดว่ามันเข้าสู่ตัวนี่โอ้ได้บาทละเป็นสิบพุ่นแล้วพี่น้องมันมันโดดออก บ่ทันพุ่นดังพุ่นก็ถือคัก โอ้ นั่นเหลืออยู่สองสามตัวคือกัน มันบ่ทันเนาะ มันเป็นสะดุ้งน้อยพี่น้องมันก็บ่ทันนะครับ เอามาลุ้นกันต่อ โดดวะเอาโดดโดดโดด เอาโดดบ่แห้งตัวนี้ ยังเหลือหลายอยู่ดอกนี่นาน สี่ตัวครับห้าตัวบัดนี้อ่ะในห้าตัว บาทบาทสี่บาทห้าพี่น้องอ้าว ตึ๊บตึ๊บ แต่มันถือดี ปุ่นทางปุ่นก็เอาแล้ว
สะดุ้งหมานเฮ็ดได้ใดก็หมาน
<laughs> อึบ อ้าวโดดออกสองตัว โดดออกสองตัวยังเหลือจักตัว
หือ
เหลือตัวหนึ่ง โอ้มันก็เป็นตะมวนเนาะพ่อเนาะแต่มันถือมันมวนดีเด้เนาะเป็นตะยก
มันบ่มี
เออมันบ่เมื่อย <laughs> เออ
ทำไม่พร้อม
โอ้แต่มันถือมันเป็นตะมันเป็นตะมวนเนาะ ถือปลาโอ้ยสร้างบุญ อ้าวโดดอีกแล้วท่านบ่เหลือจักตัว เหลืออยู่คือเก่าพี่น้องเหลืออยู่คือเก่า นี่ครับ ตัวท่านก็ได้อย่างหน่อยก็ต้องได้ตัวหนึ่งสองตัวละ แต่ยกมาเนี่ยว่าท่านฟ้าวจักเทื่อ นี่ครับ
ดังต่อสิคักคือ
แม่นอยู่โดดดีเนาะ
บาทละ
แต่มันมันก็ท่านแนวว่าท่านแน่นั่นน่ะ
บาทละกิโลเด้อต่อ ผมมาอยู่หั่นแล้วต่อ
โอ้ เออเอาลุ้นกันพี่น้อง โอ้โดดโดดออกสองสาม โอ้ยแล้วมันโดดออกคัก <laughs> โดดคักโดดเนี่ยป่าพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่สี่ตัวห้าตัวนะครับนี่ ตัวที่ได้นะครับ ตัวที่ได้
แม่นมีผู้แก่แห
โอ้ธรรมดา มีอยู่บ่วะ
โอ้ยวันนี้เขาก็เจ้าแก่บาทละสามทั้งสี่
ว้า
เต็มรอบเขาเลย
จวด โดดบ่โดดบ่ลุ้นกันพี่น้อง โดดบ่ บ่โดดแต่ก็ได้ครับอ่านี่ครับ สองตัว โอ้ถือดีถือดี สุดยอด
เมียด เมียดอยู่หันบ่ล่ะเมียด
ฮึบโอ้โดดอีกแล้วโดดไปเหลือเหลือ เหลือคือเก่าพี่น้องเหลือคือเก่าเห็นป่ะนี่ โอ้ถือปลาขาวเก๋พร้อมบัดเถอะนี่ นี่พี่น้องขาวเก๋กันมานะครับ อืมเป็นตะมันดีเลยตัวละเนาะ <laughs> สามสี่บาทก็ได้โลหนึ่งอะเด้นี่ สามสี่บาทโลหนึ่งแล้ว
น้ำเศร้า แต่เศร้าเออ
ช่วงเช้าๆนี่ถือดีเนาะครับ
คือเว้ยว่าสิลงอยู่สายแอน
โอ้ช่วงเช้าๆเนาะแต่บ่ายๆก็จะบ่ถือบ่มื้อนี้บ่ายๆค่ำๆ <laughs> เป็นส่ง เอาเรือมาพี่น้องเขาว่าปลานานโดดออกแล้วตัวนึง เหลือบ่อ้าวเหลือเหลือเหลือ ครับแม่งบาทนี่อ้าว หาหกตัวแล้วพี่น้อง อีกเยอะ เหลือหาหกตัวอยู่นะครับ เอาโดดออกสองโดดออกสอง เหลือปะ เอาเหลืออยู่ เหลือสอง <laughs> โอ้โดดออกบ่ทัน มันเร็ว จวดปะ ตึ๊บออกอีกแล้ว <laughs> โอ้โดดดีโดดดี นี่ได้มาสองตัวครับ
ตัวนี้คือเอายากแค่ มันสิได้อยู่บ่
เออ นานสอง อย่างหน่อยก็สองโอ้ปลาเก๋เริ่มเข้าแล้ว ปลาขาวเก๋เริ่มเข้าแล้ว
อืมคือบ่ก้อยรถติ
เพิ่น เพิ่นยกแต่หม้องนี้เฮ็ดเฮ็ดลงไปพุ่นก็มีบ่พ่อ มีไปเบิดบ่หรือจั่งใด
ทั้งใต้บ่ค่อยมีครับ
บ่บ่ค่อยมีมีมีจุดนี้บ่
จุดนี้
ทางทางเทิงขึ้นไปอีกมีบ่
มีมีอยู่ครับ
โอ้
มันมีพวก ของโอ้ยหลายเนาะ วันนี้ยันเดียว
โอ้เมื่อวานนี้คนหลาย
โอ้ยรถจอดฮอดเฮียนผมพุ่นเนาะจอดแต่
ปลา
นี่ฮอดพุด
ครับ
ฮอดทางคอนกรีต
โอ้
มาเบิดทั่วอาณาจักร
เมื่อวานนี้คนหลายเนาะโอ้โดดโดดออกสอง เหลือจักตัวพี่น้องมาลุ้นกัน เนาะ เดี๋ยวหนึ่ง เอาเบิ่งจักตัวเหลือจักตัวครับสามนะครับเหลือสาม นี่นะครับก็ได้สู้บาทนะครับนี่บ่มีบาทบาทใดบ่ได้นะบ่มีฟาว นะครับ
เขามาไว้เขาซื้อมาไว้แต่ขาย
เออโดดออกพุ่นนะโอ้ยสองสามโดดออก เหลืออยู่สี่ นะครับโดดออกสามเหลือสาม อืม เป็นตะมันน้ำเพิ่นแล้วเว้ย <laughs> ถือสุบาทแม่
ผู้ใดล่ะเสียหน่อยนี่
โดดว่าพี่น้องโดดว่าลุ้นกันอีก อันนี้เอามาแล้วหนึ่งตัว ยังหน่อยตัวหนึ่งละสอง สามนะครับ บาทละสาม โอ้ ฮะนี่ครับ
เริ่มเลื่อนแล้ว
ไทยพอลองลองยกในกระสังเหมือนกันนะ ผ่านไป เกือบยี่สิบนาทีพี่น้องมาเบิ่งเด้อ <laughs> แค่ยี่สิบนาทีเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่ครับ ประมาณสามสี่โลได้แล้วนะครับผม <laughs> นี่ครับ ผ่านไปเกือบยี่สิบนาทีพี่น้องโอ้สุดยอดนะครับการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง หายกย่อยกสะดุ้งออกอีกนะครับนี่เอาเหลือหลายบ่ นี่ครับ ออกก็มีเหลือก็มีนะครับนี่ครับ สี่ตัว นะครับสี่ตัวโอ้สุดยอดครับพี่น้อง โอ้สวัสดีดีครับโอ้ อืมบานนี้ก็ถือครับพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะ ฮะ เสียงปลาฮ้องบ่พ่อแม่นบ่
เออเสียงปลาห้อง
ปลายังฮ้องจังซี่
ปลาอันกี่
ปลาเกติ
ครับ
โอ้เสียงปลาพี่น้องเมื่อกี้ออดออดว่าซั่น
ว่านี่ยังห้องว่า
โอ้ถ้ามันถ้ามันมาหลายมันสิได้ยินเสียงเลยบ่ โอ้ย สะดุ้งปังแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาฮ้องเดียวเดียว สะดุ้งปังเบิด ท่วงปลาฮ้องเดียวเดียวสะดุ้งพัง โอ้ยเอาประกอบไหม อ้าวนี่พี่น้อง ยกจนสะดุ้งพัง โอ้